ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อเกมของคนชนะทำไมสงครามราคามีแต่คนแพ้ และวิธีขายคุณค่าแทนครับ สำหรับผู้ประกอบการนักการตลาดฟรีแลนซ์และทุกคนที่ต้องการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนโดยไม่ต้องลงไปเล่นในสงครามราคาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในสนามธุรกิจมีกับดักที่อันตรายที่สุดอยู่อย่างหนึ่งครับ เราเรียกมันว่าสงครามราคา มันคือเกมที่ทุกคนพยายามจะขายของให้ถูกกว่าคู่แข่ง คุณลดราคา เขาลดตาม สุดท้ายกำไรก็หดหายกันไปหมดครับ และสิ่งเดียวที่คุณสอนลูกค้าก็คือการมองหาสินค้าที่ถูกที่สุดเท่านั้น แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่ลงไปเล่นในเกมนั้นล่ะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธี เล่นในเกมของคนชนะด้วยการไม่ขายของถูก แต่ขายคุณค่าและประสบการณ์ครับ การขายคุณค่าคือการเปลี่ยนคำถามจากสินค้าของเราทำอะไรได้บ้าง ไปเป็นสินค้าของเราช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ชีวิตลูกค้าได้บ้าง ลองนึกภาพร้านกาแฟครับ ถ้าร้านหนึ่งขายแค่กาแฟ เขาก็ต้องแข่งกันที่ราคาแก้วละ ห้าสิบ บาท หรือ หกสิบ บาทใช่ไหมครับ แต่ถ้าร้านหนึ่งนิยามตัวเองใหม่ว่า เขาไม่ได้ขายแค่กาแฟ แต่ขายพื้นที่ทำงานที่สร้างแรงบันดาลใจสำหรับฟรีแลนซ์ ขายสถานที่พบปะเพื่อนฝูงที่อบอุ่น ร้านนี้จะสามารถขายกาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทได้ครับ เพราะลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินให้กาแฟครับ แต่จ่ายเงินให้คุณค่าที่เขาได้รับครับ ส่วนที่สองคือการขายประสบการณ์ครับ มันคือความรู้สึกที่ลูกค้าได้รับจากการใช้บริการของเรา มันคือบาริสต้าที่จำชื่อและเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณได้ มันคือ playlist เพลงที่คัดสรรมาอย่างดี มันคือบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม หรือคือการตอบแชทที่รวดเร็วและใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้คือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง และทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษจนอยากกลับมาอีกครับ ใครๆก็ลดราคาได้ครับ แต่น้อยคนนักที่จะสร้างสรรค์คุณค่าและประสบการณ์ที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ จงเลิกเป็นตัวเลือกที่ถูกที่สุดครับ แล้วเริ่มสร้างตัวเองให้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในใจของลูกค้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด mindset ดีๆ ขอบคุณครับ